สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องอะไรครับ
ชาวแก๊ง X-ไรเด้อ
เย้ และนี่ก็เป็นเทปที่ 2 ของพวกเราแล้วนะ แล้วมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มก็คือ
คุณปุ้ยและคุณ
หนุย ช็อตเทปแรกก็คือเราไปแจกของวันเด็กใช่ไหมอันนี้เทปที่ 2 เราก็ยังอยู่ในงานวันเด็กอยู่ แต่วันนี้เราจะไปซื้อของกิน ด้วยเกมอะไรดี ล่าของกินตามสีดีกว่า โดยเรามีงบให้แต่ละคนคนละเท่าไหร่ครับ500 บาท เย้
เดี๋ยวเราจะไปกินสีกันใช่ไหม
ฮะ เฮ้ย จริงเหรอ เอากินสีเลยใช่ไหม ในงบ500 บาทนี้เราจะไปซื้ออะไรก็ได้ที่เราได้สีนั้น
อ่า
มันจะมีตอนสุดท้ายก็คือเราจะไปจับลูกปิงปองทั้งหมด3 ครั้ง
อ่า
ให้ได้จำนวนตัวเลขใกล้เคียงกับจำนวนเงินที่เราซื้อไปจำนวนของที่เราซื้อไป ใครใกล้เคียงที่สุดคนนั้นชนะใครแต้มห่างจากเงินที่ใช้ไปคนนั้นแพ้แล้วจะมีบทลงโทษแต่บทลงโทษเรายังไม่บอก
นั่นอีกแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
มาพร้อมครับ
มาถ้าพร้อมแล้วเราไปเสี่ยงสีกันก่อนดีกว่าไป
วาง
เราก็พร้อมกันแล้วใครเริ่มก่อนให้พี่โปก่อนเลยไหมพี่โปเสี่ยงดวงถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
อ๋อ
โอ้ยเครื่องแรงเลยเครื่องแรงซะด้วย สีชมพู
สีชมพูมีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มี
สีชมพูมีอะไรอะนมชมพูได้
เออ
อ่ะต่อไปครับขอเชิญพี่หนุ้ย
เหลือจะโดนสีม่วงแก
พี่โปจำนะสีชมพูของตัวเองนะ พี่หนุ้ยจะสีอะไร
ไปไปอีก
เอ้ย
สีเขียวอ่อน
เอ้ยเขียวเอ้ยเขียวก็พอมี
อ่ะเขียวเขียวก็เขียว
ใบตองใบตอง
เอามาทำไม
แอปเปิ้ลเขียวมีไหม
อ่ะต่อไปพี่ปุ้ยครับผม
มา
แล้วนะครับ
พี่ปุ้ย เฮ้ยม่วง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีม่วงก็มีองุ่นนะ
เฮ้ย สีแดงพริกพริกพริก
ผมเล็งไว้แล้วถ้าสีแดงนี่พลิกแน่นอน
อ๋อพี่เดียวเอามาต่อไปตามผมครับผมลุย
เฮ้ย
เอ้ยขยับว่ะเฮ้ยจะโกงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยแดงชนกันเราต้องมาวัดกันแล้ว
ขยับ
ได้แล้วครับ
จับมือครับพี่เราแดงชนกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยไหม
ไปกันเลย
เราลุยไปแล้ว เอาแล้วพี่โปรดได้สีอะไรนะสีชมพูโอ้โหส่วนพี่ได้สีแดงเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยตอนนี้คือได้พี่โปรดคิดเมนูออกหรือยัง
เอาละฮะ
ออกแล้วใช่ไหม
ถ้ามันแบบจะมีขนมอะ
เอาหลายๆอย่างนะ เอ้ยแต่ฮะ
ขนมผมคิดได้อย่างหนึ่ง
อะไรเอ่ย
มันมีเทสโก้กับป๊อกกี้อ่ะ
เอ้าเข้าเซเว่นเหรอนี่เรามาจากถนนคนเดิน เอางี้ที่หล่มสักนี่มันก็จะมีมหกรรมอาหารแล้วก็ถนนคนเดินที่ไทยหล่มใช่ไหมงั้นเราเดินทั้งสองที่เลยไหม
เฮ้ยได้สีแดง ซื้ออะไรดีวะ พริก พริกดีไหม พริกเผ็ดไม่เอาเอาอย่างอื่นดีกว่า
ตอนนี้ผมก็อยู่ ไม่รู้งานอะไรที่มันมีบอลลูน อยู่แถวลมเก่าลมสักนะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ได้โปรเจกต์เป็นเสื้ออาหารสีเขียวในงบ 500 จะถึงหรือไม่ถึงก็ได้ เพราะต้องไปเสี่ยงดวงจับอีก อะไรมันสีเขียววะ มีปลาต้องโก ปลาต้องโกมัทฉะไหม
เราลุยแล้วไป
เฮ้ยผมเจอสีชมพูแล้ว
เฮ้ย ไปเลยเราเข้าไปก่อนสีชมพูสีชมพูสีชมพูนะกฎของพี่โปคือสีชมพูเอากี่อันอันหนึ่งโอเคอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ใช่ สาลี่ครับ
สาลี่เราได้หนึ่งอย่างโอ้โหพี่โปได้หนึ่งอย่างแล้วพี่ยังไม่ได้เลย ไม่มีสาลี่สีแดงเลยครับ <laughs> พอดีซื้อของตามสีกันอยู่เอาแล้วได้สีชมพูเป็นหนึ่งคนแล้ว
ได้นี่ครับสาลี่
โชว์ สาลี่สีชมพูโอ้โคตรไว <laughs> พี่ยังไม่ได้เลยไปเราลุยกันต่อเขาก็หาอยู่เรารีบไปก่อน
เอ้าพอกันเจอพวกอะซื้ออะไรดีวะ หอยนางรมน่ากินจังเลยอ่ะ เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วสีแดง สองไม้ก่อน
ถุงเท่าไหร่40หมดเลยเหรอครับ มีถุงนึงครับ เอา2ถุงเลยดีกว่า ผมได้หอยแมงภู่มาแล้ว ไม่รู้ว่าเขียวเขียวเขียวนึกอะไรไม่ออก
มหกรรมอาหารที่นี่คนเยอะมาก งั้นเราก็ต้องมา
นู่นผมเจอสเลอร์บี้
ดูเลือก เฮ้ยสีแดงเว้ย
สีแดงไอ้
สีแดงเสียงพี่แล้วมันจะละลายก่อนไหมเนี่ย
เฮ้ยสายไหม
ฮะมีเอ้ยสายใหม่ก็มีสายใหม่ก็มีตามสีดิ
ข้างหลังอะข้างหลังโรตีสายไหม
เอาแล้วนี่นะครับสีชมพูไม่เอาเหรอ เฮ้ยได้อะไรแล้วคนเนี้ยเฮ้ย
สีอะไรอะ
โอ้ได้แล้วเหรอสีแดงโอ้โห
พัดดักแด
เอ้ย
นี่ผมมาเจอขนมหวานครับ แม่ครับอันนี้ ขายยังไงอะ เอามา40 บาทครับ เอาสีเขียวๆอย่างเดียวครับ
ตอนนี้เราก็มาที่ถนนคนเดินเพื่อทำภารกิจต่อ โจทย์ของเราคือซื้ออาหารที่เป็นสีแดง ผมได้แค่สองอย่างเองนี่ เราต้องไปหาของที่เป็นสีแดงต่อ ไปกันเลย
ตอนนี้เราเจอแล้วนะมันคืออะไรนะที่โปรดบอกอีกทีดิเจลลี่ใช่ไหมโอเค
เยลลี่
สีชมพู2โอเค อันนี้สีชมพูของพี่โปรดนะต่อไปสีแดงของพี่โอเคนี่นะครับสีแดงกับชมพูนะโอเค นี่ยังไม่ได้ถามเลย พี่โปรดเคยมาเดินที่นี่หรือยังครับถนนคนเดิน
อันนี้เคยมาเดิน
อ๋อเหรอเคยมาเดินกี่ครั้งแล้วพี่โปรดลองบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยดิ
เดินมา6 ครั้ง
จริงเหรอโอ้โหแล้ว
แล้วผมรู้เลยว่าตรงไหนมีอะไร
ชก ฮะ เหรออ้าวงี้เจ้าก็สบายดิโอ้โหพี่โปรดก็ได้เปรียบอะดิพี่นี่ไม่เคยมาเดินเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรก
จะเจอไหมในของสีแดงๆเนี่ย สงสัยจะต้องซื้อพริกจริงๆซะมั้ง25 บาทนะครับ อะไรกับสตรอเบอรี่เนี่ยเราอะ ตั้งแต่จะพอแค่นี้ครับเพื่อนๆ แค่นี้น่าจะพอละ เดี๋ยวต้องไปเจอกันที่ลานกิจกรรมอีกทีครับ จะดูว่าผมจะได้ตามราคาที่ตั้งไว้ไหม ก็เจอกันครับ
มาครับ ผมมาสรุปยอดของผมเนาะนี่ ซื้ออะไรมั่งก็ไม่รู้เต็มหมด ที่จำได้นี่มีขนมชั้น ขนมสาลี่สาหร่ายองุ่นอะไรของมันก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เด็กข้างๆผมก็ไม่รู้ก็ซื้อกินเหมือนกัน ไอ้สีเขียวๆมันเยอะนะ ผมไม่รู้จะซื้ออะไร ตอนแรกจะเอาส้มโอมาให้ลูกนึง เห็นมันเขียว น่าจะโดนด่า แค่นี้แหละ น่าจะงบไม่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปรวมให้ดูกันอีกที ผมว่าผมไม่โดนอะยังไงก็ไม่โดนอะเทปเนี้ย
ทำไมเราไม่เจอเลยคนอื่นเขาเจอกันหมดแล้วโดยเฉพาะ
คุณนุ้ย
พี่นุ้ยนี่เขาเจอไปเยอะมากเหมือนจะซื้อไปฝากใครหรือเปล่า เอ๊ะถ้าเกิดเราซื้อน้ำสีแดงแล้วมันพอไปถึงที่นู่นมันละลายเป็นสีชมพูอ่ะ
ก็ของผมมาเด็ก
<laughs> โปรดกำลังหาของที่เป็นสีชมพูอยู่นะเพราะว่า
หาไม่ได้เลย
ยังปิดงบไม่ได้นะยังไม่อยากปิดงบอะไรอ่ะ
เฮ้ยนมชมพูนั่นไง นมชมพู
เอาไหมอ่ะ
อ้าว
มีน้ำยังอ่ะยังไม่มีใช่ไหมโอเค นี่ครับพี่โปรดเจอนมชมพูแล้วพี่โปรดได้ไปกี่อย่างนะทำไมดูรู้สึกเต็มมือจังเลยไหนดูดิ
อันนี้รวมของคุณด้วย
สีชมพู 1 2 อันนี้เราอ๋อลงของพี่ด้วย
ใช่
อ่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาถึงแล้ว ทำไมครับทำไมเรารู้สึกเราเปลี่ยนไปตอนอยู่ตลาดมันคนละทรงกันตอนนี้นี่
หนาว
หนาว
หนาวเหรอ
อุณหภูมิไม่เหมือนกันเลยนะ
อันนี้ 16 องศาแต่
โอ้
นี่โอ้โหสั่นหมดแล้วเนี่ย
ลมแรงมาก ตอนนี้นึกว่า12 องศา
นี่เหรอโอ้แต่ตอนนี้หนาวมากมาเรามาสรุปกันดีกว่าไปพูดได้อะไรมาบ้างครับ
ผมมีน้ำสตรอเบอรี่สีแดง
อ๋อ เอ้ยดีนะมันยังไม่กลายเป็นสีชมพูยังแดงอยู่นะแดงอยู่นะโอเค
เนี่ยแดงแล้วแดงแล้วแดง ครับ ได้เนาะได้เนาะ
เอ้ยนี่
สตรอเบอรี่เคลือบนะครับเค้ก
เค้กหน้าสตรอเบอรี่
แยมหน้าสตรอเบอรี่หมาแดง ฮอทดอกแดงนะครับ
อ๋อดอกแดงโอเค
ทั้งหมดราคารวมกันอยู่ที่120 บาท
120 บาทให้งบไป500ก็เหลือประมาณ380
ครับ ถูกต้องครับละ
โอ้โหนี่เล่น save งบจัดเลยเนี่ยอันนี้ป้องกันตัว
ที่ไม่ทำราคากลาง
เอาป้องกันตัวเองหรือเปล่า
อ่ะของผมบ้างครับ อันนี้ไม่รู้ซื้อไปเพราะความหิวหรือเปล่า นี่ฮะอันนี้น้ำ
นี่คืออะไรน้ำกระเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบวุ้นแดง นี
เสียดาย่
ไส้กรอกแดง
อย่า
นะ
เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะว่าเย็นขนาดไหนทุกคนดูไอเลย
ดูดิใช่แล้วก็ น้ำปั่นแดง
เฮ้ย
มันคือ Slurpee แต่มันละลาย
คือสเลมี่มันละลายไง
เดินทางใด
สตรอเบอรี่
รีอบ
อบกรอบ
ผมนึกว่าแหนบตุ้มจิ๋ว
เหมือน
แล้วตอนแรกนึกว่าแหนบต้มจิ๋ว
ไอ้นี่นะเพื่อนๆดูนะแล้วก็
โอ้ทำไมเยอะจังเอ้า
โอ้โห
อ๋อ นี่ไง
มันคืออะไรครับ
อันนี้ครับอันนี้เขาสีแดงสีแดงนะ
ที่เขา
ไม่แดงเลย
ดูวิธีการทำนอน อ๋อต้องจงก่อน
ไม่เอาให้พี่เลย
แล้วผมจะเห็นไหมอ่ะ
เรียบร้อย
แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเรามีภาพถ่ายแล้วแดงแดง
แล้วแดงแล้ว
แดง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 
มันแดงนี่มันดูมันแดง
แดง
เออ ไม่ใช่ไอตอนไปซื้ออะไม่รู้ว่ามันเอาต้องเอาไปชุบช็อกโกแลต
มีซ่อนด้วย
เราห้ามเขาไม่ทันนะดิเรื่องอ่ะอันนี้ผ่านไหมอ่ะผ่านไหมครับ
ให้
โอเค
ก็ได้
อ่ะหมดแล้วครับของผมมีเท่านี้ก็ใช้งบไปประมาณ205 บาท
5 บาท
เออเหลือเงินมา295 บาท
ได้นะ
ต่อไปคิวพี่โปรด
พี่โปรดครับซื้ออะไรมาบ้างพี่โปรดสีอะไรพี่โปรดบอกกันไปก่อนสีอะไร
เดี๋ยวดิ
สีชมพูครับ
สีชมพูได้อะไรมาบ้างครับ
นมชมพูคร
คือ นมชัมพูอาผ่าน
บ เยลลี่เหมือนกันแต่เป็นเยล
เยลลี่ร้านเดียวกันแต่เขาไม่ชุบช็อกโกแลต
เอาไปเยอะ
สายไหมครับสาลี่
สาลี่
ตอนนี้อะไร
ชมพูนะชมพูนะผ่านเอาหมดยังหมดยัง
หมดยังหมดยัง
ยังไม่หมดนะ
หมูอัดนี่นับไหม
ยังยังยังเด็ก
อันนี้อะไร
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยตอนแรกมันสีชมพู
หม่าล่าไง เออมันเลยกลายเป็นสีนี้นี่นะจริงๆแล้วก็ทาผงหม่าล่าไปพี่โปรดใช้ไปละ210 บาทเหลือมา290 บาท เออ
มา
อ่ะมาคนสุดท้ายครับพี่นุ้ย
เดี๋ยวผม นี่เลยครับเขียวเขียว
อะไรก่อนอะไรก่อน
เขียวนี่คือ
เดี๋ยว
หอยแมลงภู่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อันนี้กินเปลือกนะครับกินเปลือก
คุณเขียวอ่อน กินเปลือกได้ใช่ไหม
กินเปลือกนะครับ
ไม่รู้เห็นเลยเขียวเขียวปลามาเลย
เดี๋ยว ผมถามกรรมการก่อน
ขนมชั้น
สาลี่สีเขียวนี่
ตัว
อ๋อ
มีกระชั้น
ขนมชั้น
ป้าเชียร์
อีกแล้ว
และอย่าง
ขนมชั้น
เก่ง
สุดท้าย
ผ่าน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 
คือ
อะไรก็ไม่รู้ก็ยืนงงกับเด็ก
สาหร่ายมันคือสาหร่าย
อ๋อ
ไม่รู้จักจริงๆใช้งบไปทั้งหมด
พี่นุ้ยใช้งบไปเท่าไหร่ครับ
230 บาทครับผม
อ้าวสูงสุดเลยนะเท่ากับว่าใช้งบไปสูงสุดนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเราไปจับปิงปองกันดีกว่า
ได้
โอเค
ไปเราไปดูกันเลย ดวงดีไหมอยากรู้ใครจะดวงดีวันนี้ใครจะดวงดีใครจะดวงร้าย
ไม่อยากใช้ดวงกับสิ่งนี้เลย
ผมว่า ผมดวงร้าย
อ้าววันนี้มั่นใจก่อนเลยงั้นจับก่อนเลย
อ่ะ เอาเลย
งั้นให้จับก่อนเลย
จับได้เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
สามลูกห้ามมองนะห้ามมองนะหนึ่งลูกที่หนึ่งฮะ24อ่ะครั้งที่สองครับจับสามครั้งจับสามครั้ง
เดี๋ยว
อะไรครับ
โอ้
83
ย
83เหมือนเดิม
โอ้โห 190 บาทลบ210 บาทบวกลบ20 บาทโอ้โห
20 บาท
ไหนบอกว่าดวงจะรวย
โอกาสรอดโคตรสูงเลย้
เอาแล วขอเชิญพี่ปุ้ยเลยครับพี่
พี่ปุ้ย
มา
ปุ้ยมา
มา
จับลูกใหญ่มานี่ซวยเลยนะ
ลูกแรกกัน100ดิอ่ะหาเลยนะ
90 บาทก็ร้องแล้ว
เท่าไหร่ฮะ
17
17นะโชว์
17นะครับ
17เฮ้ย
26
26เอาแล้ว
เอาละเอาละ 72
72 โอ้
70 115
รวมเป็น 115 บาท
โอ้5 บาท
120ก็ห่าง5 บาทเอง
5 บาท
โอ้
โอ้
ย
โอ้
ดวงหมดไปก็พอผมแล้ว โอ้โห
ใช่ครับ
33ครับ
33โอ้โห
62ครับ
62 โอ้โห
62 เท่าไหร่นะครับ
อุ้ย87ว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
87เอาบวกกันเท่าไหร่
บวก87นะครับเท่ากับ182 บาทห่างไป 48 บาท
48 บาทนะครับ
ก็รอรุ่นพี่ไง
โอ้โห
แล้ว
ลูกแรกครับ
77
77เอาแล้วว้า
73
74โอ้ย
โอ้โห
98
249
2 2 3 49
ลด 44 44 กับ 48
44 คูณ 48
เฉียด
เดี๋ยวเชียร์โด
เฉียด 4 บาท
เอ
ต่างกัน4 บาทเป็นไปได้
้ย
พร้อมนะครับ
อ่ะประธานพร้อมประธานโปรดเปิด
ครับ 1 2 3
1 2 3เอ้ย
สามตัวด้วยสามตัวด้วย
ผมว่าผมไม่โดนอะยังไงก็ไม่โดนอะเทปเนี้ย
ผมว่าผมไม่โดนอะยังไงก็ไม่โดนอะเทปเนี้ย
อ่ะ
ให้เบาๆ
ใช่วันนี้ก็จบเป็นแต่เพียงเท่านี้ครับครั้งต่อไปจะทำคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ดูก็อย่าลืมคอยติดตามนะครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมกดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
พวกเรา X-ไรเด้อ